นี่ทุเรียนนะคะเมื่อก่อนเป็นยังไงอะไอให้ให้พี่ติ้ง
นี่ทุเรียนนี่พี่ห้าเดือนเอง
ทุเรียนห้าเดือนนะคะเมื่อก่อนเป็นยังไงอะพี่ติ้ง
เออเพิ่งปลูกห้าเดือนเองยายเขนี่เพราะว่าโอ้พี่ว่าโอ้สุดยอด
ค่ะ
สำหรับผีนะห้าเดือนแค่นี้พี่ว่าสุดยอดสำหรับผี
ยอดเลยใช่ไหม เมื่อก่อนมันไม่ช่วยใช่ไหมพี่ติ้งวะ
ใช่มันไม่ช่วยถึงเรียนห้าเดือนนี่นี่เรียนนี่ถ้าคนอื่นปลูกปีว่าเร็ว
นี่ห้าเดือนแต่ดูลำต้นนะคะพี่ติ้งใช้เกลือ่จืด
ใช
นี่ดูลำต้นดูสมบูรณ์ อ่านะคะ นี่ยอดพี่ติ้งว่าแตกยอดแกพอใจค่ะ
จะอ้อยศดีมากเลยคือจะไม่มันไม่แตะเมื่อก่อนมันแบบเป็นอยู่ไม่แตะแต่ว่าผีให้ ให้เขาสังเกตขอผีนะมีคนไปจ่ายนู้นส่วนนู้นก็ก็ไปจ่ายกับทุเรียนเหมือนกันส่วนนู้น
อ๋อเขาเอาไปใช้เหรอคะ ค่ะ
เขาไปจ่ายส่วนเขาไอ้ไอ้คนคนนั้นนั้นเขาไม่ค่อยเชื่อหรอกนะแต่ว่าเขาหมายเห็นก่อผีผีเลยแนะนำว่าเลขว่านะก่อผีผีใช้เกลือจืดก็ว่าเออดีจริงนะเขาเห็นก่อผีเขาเอาไปใส่ทุเรียนของเขาเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ตึงเขาเชื่อแล้วไหมตอนนี้
เขาเชื่อเขาเห็นเพราะว่าเขาเห็นเห็นที่
เชื่อแล้ว <laughs> เขาเห็นจากว่าพี่ติ้งมาใช่เอง
ใช่ คือก็เราทำเองเห็นเองซึ่งแบบว่าส่วนเขากับส่วนเราติดกัน
ค่ะเขาเห็นว่ามันมันสมบูรณ์นั่นนะผลผลิตมันดี
ใช่ ซึ่งไอ้ส่วนปาล์มก็เหมือนกันนี่นี่ส่วนนี้เขาก็มาเห็นก็เรามานั่งดูเรามาตัดหญ้ามานั่งคุยกันซึ่งก็ให้เขาดูก็ว่าสังเกตดูนะขอผีตั้งแต่ใส่เกลือจืดตอนนี้เกลือจืดได้พ้นแล้วเขาเห็นพ้นก่อนเราเขาซื้อไปใส่เลยเขาเขาเพิ่งซื้อไปใส่
ค่ะ เขาก็มามาแบ่งต่อจากพี่ติ้งอะเนาะ
ส่ง จ้าจ้า
เดี๋ยว พี่ติ้งว่า อันนี้แบบว่าผีผีส่วนข้างๆก็แบ่งกันไปหมดแล้วนะคะ
จ้า
ซึ่งพี่ติ้งจะตั้งเพิ่มลาว นี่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 ตอนนี้รอบคอเลยพี่ติ้ง
จ้า